นะครับเช็คครับปลายเท้าครับว่าเท่ากันหรือเปล่าส้นเท้านะครับแหนกขาออกครับ นะครับ ครับจับข้อเท้าขึ้นมาครับก้มลงต่ำครับดูใช้สายตาดูครับจับข้อเท้าครับโยกซ้ายขวาครับ ปล่อยลงครับดูองศาครับที่เปลี่ยนไป มือซ้ายครับมาอยู่ข้างลำตัวผู้ป่วยครับ มือซ้ายครับจับบริเวณที่คอผู้ป่วยครับมือขวาครับชูสองนิ้วครับ รูดครับครั้งที่หนึ่งครับ รูดครับครั้งที่สองครับนะครับ ลองสังเกตนะครับ แล้วก็สอบถามผู้ป่วยดูนะครับต่อไปครับเราจะคลายกล้ามเนื้อครับข้างขวาของผู้ป่วยนะครับข้างกระดูกสันหลังด้านขวานะครับนะครับมือซ้ายลงครับมือขวามาครับนะครับเอียงสี่สิบห้าองศานะครับถ่ายน้ำหนักตัวลงไปนะครับแขนตึงนะครับหลังตึงนะครับไม่ใช้ กำลังจับหัวไหล่นะครับประมาณสามรอบครับ ถ่ายน้ำหนักตัวลงไปนะแขนตึงนะถ้าเกิดวันหนึ่งเราทำห้าเคสนะเรียบร้อยเลยนะเจ็บระบมทั้งตัวเลยนะ ถ้าเกิดทำท่าไม่ถูกนะ โอเคครับเปลี่ยนครับเอ้ยโทษทีครับขูดมะพร้าวครับมือซ้ายครับมือขวาจับนิ้วโป้งนะครับจับท่าอยู่ก่อนนะครับมือซ้ายนะลงไปครับนับสิบครับหนึ่งสองพร้อมกันสาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เปลี่ยนข้างครับ คลายกล้ามเนื้อด้านซ้ายนะครับ มือซ้ายลงครับมือขวาตามครับเอียงสี่องศาครับถ่ายน้ำหนักตัวลงไปครับแขนตึงครับ ประมาณสามรอบครับบริเวณไหนที่แข็งหรือว่ารู้สึกตึงๆก็ ทำซ้ำบ่อยหน่อยครับ โอเคครับต่อไปขูดมะพร้าวครับยกมือขวาขึ้นมาครับเอานิ้วโป้งออกมามือซ้ายครับจับมือนิ้วโป้งครับ นะครับลงไปนับสิบครับนับครับนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เสร็จแล้วมายืนตรงหัวผู้ป่วยครับต่อไปท่าอะไรครับพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โม่แป้ง
พูด
โม่แป้ง
พูดพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม
โม่แป้ง
โม่แป้งพร้อมทำครับหมุนตามเข็มนาฬิกาครับครับกำพิษออกครับหมุนตามเข็มนาฬิกาครับเอาพิษออกครับหมุนตามเข็มนาฬิกาครับเอาพิษออกครับประมาณสองสามรอบครับ ต่อไปท่าอะไรครับ พูดพร้อมกัน
เทพนม
โอเคครับต่อไปเทพพนมพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เทพนม
เทพพนมพร้อมครับ ยืดให้สุดเอียงสี่ห้าองศาลงน้ำหนักไป
หนึ่ง
ประมาณสามรอบครับ หมอระวังข้อมือนะท่านี้จะเจ็บมากๆเลยนะครับ แขนตึงเงินแขนตึงใช้แขนตึงไม่นั้นเจ็บข้อมือหมด โอเคครับจัดกระดูกคอครับมาทางด้านซ้ายของหมอนะครับเอียงสี่สิบห้าองศาครับเข้ามุมครับเข้ามุมซ้าย นะครับหน้าหันมาทิศทางเดียวกับหมอนะครับ นะครับ เอียงสี่สิบห้าองศามือซ้ายจับที่กกหูผู้ป่วยมือขวาจับที่สะบักนะครับเอียงสี่สิบห้าองศาพร้อมไหมครับ พร้อมนะอ่ะหนึ่ง สองสาม โอเคครับอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ได้ไหมครับ One ขยับเข้าไปหน่อย โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามปุ๊บไป หูไหน โอเคเงี้ยชอบ ไม่มีแรง กดกดกดสะบักให้ดู หนึ่งสองสาม ได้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  นะครับ ได้ อ่าเสร็จยังเสร็จต่อไปท่าอะไรครับ ผีเสื้อพร้อมมายืนข้างซ้ายของผู้ป่วย โอเคนะทำไปพร้อมกันครับเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปนอกรอบครับ นะครับทำตามทำตามขั้นตอนก่อนมือขวาครับลงไปที่สะบักซ้ายผู้ป่วยครับมือซ้ายครับลงที่สะบักขวาผู้ป่วยครับเตรียมหมุนนะครับผีเสื้อผีเสื้อหมุนแล้วถ่ายน้ำหนักลงไป สามรอบครับ โอเคครับเรียบร้อยครับต่อไปท่าอะไรครับ ต่อไปท่าอะไรครับ ต่อไปท่าอะไรพูดพร้อมกัน ยิงธนูพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ยิงธนู
นะครับยิงธนูนะครับมีสองท่านะด้านในกับด้านนอกครับด้านในก่อนมือซ้ายครับจับขากางเกงขึ้นมามือขวาครับล้วงเข้าไปนะครับบริเวณต้นขาของผู้ป่วยมือซ้ายครับบริเวณกล้ามเนื้อด้านล่างผู้ป่วยเอียงสี่สิบห้าองศา ทุกคนทำท่านี้ครับ ค้างเอาไว้ เอียงสี่สิบห้าองศา นะครับ กล้ามเนื้อด้านล่าง บริเวณ แอล สี่ แอล ห้า นะครับพร้อมไหมครับเหยียดเหยียดยืดดัดครับ เปลี่ยนนะครับมือซ้ายนะครับมาจับประคองไว้มือขวามากล้ามอ่าด้านนอกครับ มือซ้ายครับกล้ามเนื้อด้านนอกนะครับ แอล สี่ แอล ห้า ด้านบนนะหนึ่ง สอง สามปุ๊บเรียบร้อยครับเปลี่ยนข้างครับ มือขวาจับประเกมตามือซ้ายนะครับจับไปที่ต้นขาผู้ป่วยนะครับบริเวณเหนือหัวเข่าครับ มือขวา กล้ามเนื้อด้านล่างเอียงสี่สิบห้าองศาณตอนจุดจุดนี้ทุกคนต้องอยู่ในท่านี้ครับ กล้ามเนื้อด้านไหนครับ ด้านล่างคุณอยู่กล้ามเนื้อด้านล่างหรือเปล่า เอียงสี่สิบห้าองศาแล้วพร้อมนะครับเหยียดยืดดัดครับ เปลี่ยนมาจับด้านนอกครับ มือขวาครับกล้ามเนื้อด้านบน นะครับ พร้อมนะเหยียดยืด ดัดครับ ต่อไปครับ มายืนทางด้านซ้ายมือของผู้ป่วย ต่อไปท่าอะไรพูดพร้อมกัน บวยจง บวยจงพร้อมมือขวาครับจับข้อเท้าผู้ป่วยครับมือซ้ายครับนะครับจับบริเวณข้อพับผู้ป่วยนะครับ หาจุดกึ่งกลางกดจุดบวยจงนับสิบพร้อมกันเจอแล้วกดนับ
หนึ่ง
แปด
เก้าสิบ
โอเคครับ ต่อไปถ้า แทงขาหมูนะครับมือขวาจับข้อเท้ามานะครับแทงไปสามครั้งบริเวณจุดบวยจงนับหนึ่ง สอง สามจัดกระดูกหัวเข่าด้านในครับหนึ่ง สอง สามจัดกระดูกหัวเข่าด้านนอกครับนับหนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนข้างครับ ต่อไป จุดอะไรครับพูดพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม หวยจงพร้อมพับขาหาจุดหวยจงนะครับแล้วกดลงไปนับพร้อมกันนับ
สิบ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแทงทางหมูครับมือขวาครับพร้อมแทงครับหนึ่ง สอง สามจัดกระดูกหัวเข่าด้านในครับนับหนึ่ง สอง สามจัดกระดูกหัวเข่าด้านนอกครับนับนับ สามเรียบร้อยครับกำมือครับ ทุกบริเวณที่ส้นเท้าผู้ป่วยครับ
หนึ่งสองสาม
เปลี่ยนครับ
หนึ่งสองส
เรียบร้อยผมลืมท่าอะไรไหมช่วยคิดสิท่านอนคว่ำหมดแล้วครับ ลืมท่าอะไรไหม ไม่ลืมนะง่ายไหมครับ ง่ายมากๆเลยต่อไปครับท่าจัดกระดูกท่านอนหงายครับ อ่าพร้อมไหมครับ อ่าพูดพร้อมกันจัดกระดูกในท่านอนหงาย พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วนะครับเช็คครับกระดูกนะครับ ซี หนึ่งถึง ซี เจ็ด ครับใช้ปลายนิ้วสัมผัสครับ โอเค เช็คเรียบร้อยแล้วเช็คกำลังแขนครับผู้ป่วยยกแขนขวาขึ้นมา เช็คกำลังแขนพร้อมเช็คไหมครับ พร้อมเช็คแขนขวา โอเคครับต่อไปเช็คแขนซ้าย พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเช็คแขนซ้ายเช็ค โอเคเช็คแล้วนะต่อไปพร้อมไหมครับท่ายืดเมื่อกี้ลืมท่ายืดไปนะท่า X ครับ เมื่อกี้ลืมไปเนาะโอเคครับ นะครับยืดตรงให้สุดก่อนนับพร้อมกันนับสามหนึ่ง สอง สามเอียงไปทางซ้ายนับสามครับ ช่วยนับด้วยครับไปทางขวานับ
หนึ่งสอง
นะครับ ขึ้นมานับ หนึ่งสองสามไปทางซ้ายนับ หนึ่งสองสามไปทางขวานับ โอเคครับวางหัวผู้ป่วยด้วยความละมุนละม่อมครับต่อไปจัดกระดูกนะครับคอนะครับในท่านอนหงายเข้ามุมซ้ายครับ เข้ามุมซ้ายครับมุมซ้ายของหมอสี่ห้าองศาทุกคนยืนในท่าสี่ห้าองศายัง เรียน พร้อมนะครับ มือซ้ายครับจับหางกระโหลกครับผู้ป่วยครับ หน้าจะต้องไปทิศทางเดียวกับหมอนะครับ ไม่หันหน้าเข้าหมอนะ หันหน้าไปทางนู้น มือซ้าย จับที่ปลายคางผู้ป่วยนะครับย่อลงมา ท้องแขนแนบแก้มนะครับเหยียดยี่สิบ สี่สิบห้าองศา นะครับพร้อมนะหนึ่งสองสาม นะครับต่อไปมาอยู่ที่มุมขวาครับ เดี๋ยวค่อยไปฝึกนอกรอบเอานะครับถ้าเกิดบอกไม่กล้าไม่กล้าก็ไม่เป็นครับ โอเคครับยืนอยู่มุมด้านขวาผู้ป่วยครับ ทุกคนยืนมุมยัง มุมนะพร้อมนะครับ มือขวาครับหันกระโหลกผู้ป่วยครับหันหน้าไปทางทิศทางเดียวกับหมอครับ มือซ้ายครับปลายคางผู้ป่วยครับ ย่อลงมา เอียงสี่สิบห้าองศา นะครับหนึ่งสองสาม โอเคไหมครับ ง่ายไหมครับ เอาท่าให้ถูกก่อนดังไม่ดังไม่นับนะครับขอให้ท่าถูกก่อน ต่อไปครับ มายืนด้านขวามือของผู้ป่วยครับต่อไปท่าอะไรพูดพร้อมกัน จัดกระดูกอกพูดพร้อมกันครับ นะครับท่ากิ้งนะพระอาจารย์เรียนเรียกท่านี้ท่ากิ้งนะครับมือขวาผู้ป่วยครับ จับหัวไหล่ซ้ายผู้ป่วยครับ มือซ้ายผู้ป่วยครับ มือซ้ายจะอยู่ด้านล่างหรือด้านบนของผู้ป่วยครับ ด้านล่างจับครับเป็นรูปสามเหลี่ยม ใครยังไม่ได้รูปสามเหลี่ยม นะครับ มือซ้ายจับหัวไหล่ผู้ป่วยดึงขึ้นมา มือขวากดไหล่ กดไหล่หรือยัง ไหล่แบบแนวนอน แนบกระดูก มือซ้ายยกมือมา ไว้ที่ไหน ต่อ ไว้ไหนครับ บริเวณข้อศอกวางลงไปนะครับกลิ้งลงไป บอกผู้ป่วยอ้าปาก นะครับกลิ้งเลยนะครับสามจังหวะ ถ้าไม่อ้าปากนี่จุกนะ เรียบร้อยครับ นะครับในท่ากลิ้งนะครับจัดกระดูกหน้าอก ต่อไปท่าอะไรครับ จัดกระดูกเอวในท่านอนหงายพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม พร้อมไหมครับ ครับให้ผู้ป่วยครับตะแคงเข้ามาหาตัวหมอก่อนนะครับ มือนะจับมือก่อนเอามือไว้ที่สะโพก ขาบนงอ ขาล่างตึง มองบนน่ะรู้จักไหมมองบนน่ะ หาสาววัยรุ่นด้วยมองบนมองบน มองบนเรื่องมองบน หัวไหล่ชิดเตียงนะเอามือแนบเข้าไป พร้อมไหมครับ พร้อมนะหนึ่งสองสาม ครับเปลี่ยนด้านครับ หัวไหล่ชิดเตียงนะครับมือประสานไว้ที่เอว ขาบนงอขาล่างตึง มองบน มองบน ชอบจังคำว่ามองบน นะครับ ขาล็อกนะครับเอามือสอดเข้าไปนะครับ นับนะครับหนึ่งสองสามนะครับ
ช่างโซจะขอกล่าวจี้
หายใจเข้า
ยกนิ้วอย่างอี้แต่นะเบอร์สองนี่ละขอขันอาสารับใจ
หายใจออก น้ำหนักเก้าสิบกว่าไม่หนักก็ไม่รู้ว่าไง
ที่
โอเคง่ายไหมครับ ต่อไปท่าอะไรหมดหรือยัง ก็เช็คขาลืม เช็คขาครับเมื่อกี้ก่อนก่อนทำก็ไม่ท้วงผมเลย ช่วยกันหน่อยนะผมก็ลืมนะอ้าวเช็คขา นะครับอ่าเช็คขาซ้าย โอเคนะครับหมดหรือยังในท่านอนหงายหมดยังครับ หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับ ง่ายไหมครับในท่านอนหงาย ง่ายนะครับต่อไปเลยนะ ต่อไปท่าอะไรครับจัดกระดูกในท่าอะไร ท่านั่งพร้อมครับ จัดกระดูกในท่านั่งนะครับ จัดกระดูกในท่านั่งมีทั้งหมดกี่ท่าครับ ตอบพร้อมกันครับ สามท่านะครับพร้อมนะครับจัดกระดูกสันหลังให้ตรงครับ ขาขวาขึ้นมา ในท่าที่หนึ่งนะครับ มือซ้ายครับยกมือ ฐานกระโหลกครับมือขวาครับ ข้อพับนะครับอยู่ที่ปลายคางผู้ป่วยนะครับนะครับผมทำเป็นจังหวะเปิดนะครับนะครับดึงขึ้นเล็กน้อยเอียงสี่สิบห้าองศาดึงครับ โอเคนะครับผมต่อเลยนะเดี๋ยวพระไม่ได้ฉันข้าวนะครับอ่ะยกขาซ้ายขึ้นมามือขวาจับฐานกระโหลกมือซ้ายครับตรงบริเวณข้อพับนะครับนะครับให้ผู้ป่วยก้มหน้าลงเล็กน้อยครับ โอเคครับหนึ่งสอง โอเคครับจัดกระดูกนะครับในท่านั่งนะครับท่าที่สองครับ นะครับ มือขวาครับปลายคางครับ มือซ้ายครับจับบริเวณที่กระโหลกครับท่าบาร์เบอร์หรือท่าอะไรครับ ท่าอะไรนะใส่หัวไปนะครับนะครับขวาก่อนนะหนึ่งสองสามไปนะครับ มือซ้ายครับไว้ที่ปลายคางครับมือขวาครับไว้ที่บริเวณกะโหลกครับบอกผู้ป่วยก้มหน้าเล็กน้อยนะครับหนึ่งสองสามไปโอเคครับต่อไปท่าจัดกระดูกท่านั่งนะครับท่าที่สามนะครับมือขวาครับยกมือขวาทุกคน นะครับบริเวณที่คิ้วนะครับหรือ หูบนผู้ป่วยนะครับมือซ้ายครับบริเวณที่ บ่าผู้ป่วยนะครับพร้อมกันนะผู้ป่วยไม่ทำอ่าไม่เก่งแล้วกดเลยครับหนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บ นะครับ ต่อไปครับยกขาขวาขึ้นมา มือซ้ายยกมา หูบน มือขวาครับ มือขวาไปที่ไหน
ที่บ่า
บ่าอะไร
บ่า
บ่าขวา
ยกมือสิบนิ้ว
นะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
เอส สวัสดีพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
ผมสวัสดีนาย
เป็นไงง่ายไหมครับ
เจ้าของบ้าน เจิญไปยกตั้งอยู่
จบแล้วนะครับท่านั่งนะครับจากกระดูกคอในท่านั่ง
นิ้วมือสองเปิ้ นตุ้ยแบบนี้ก่อนเยื่อมาเป็นตัวมอสงใจเจ้า
ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยต่อไปครับ
มือมาเสีย มือ
ต่อไปท่าอะไร
เจ้าบ้านส่งคนกล้า
ขาตรงท่าอะไรพูดพร้อมกัน
เมื่อที่ใน สภาผู้
อ่าท่ายืดพร้อม ขาขวาครับแนบกระดูกสันหลังยกมือผู้ป่วยมาจับข้อแขนไม่จับข้อมือ
เมื่อ
นับสามครับพร้อมกันนับ
วันนี้
หนึ่ง
เจ้าโซตะบอก
สอง
ยกนิ้ว
สามโอเค
มือสอง
ต่อไปท่าอะไรครับ พูดพร้อมกันท่าอะไรครับ ท่าเป็ดพร้อมไหมครับ พร้อมนะ จับข้อแขนนะ ทำท่าเป็ดเลยนะครับไปเร็วหน่อยนะ อ่า ตอนนี้นั่งด้วยปลายเท้าพอทำเสร็จแล้วนะครับส้นเท้าจะต้องถูกปิดนะครับบอกผู้ป่วยอ้าปากอ้าปาก โอเคครับหนึ่งสองสาม ข้อเท้าปิดไหมเวลาทำเสร็จ เท้าเท้าต้องลงนะ โอเคนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเป็ดพร้อม ตอนนี้อยู่ที่ปลายเท้าทำเสร็จปุ๊บส้นเท้าจะต้องปิดนะครับดูผมก่อนนะครับ นะดูว่าผมก้มต่ำไหมนะครับโอเคผู้ป่วยอ้าปากครับ เห็นไหมเห็นเห็นส้นเท้าผมไหมปิดไหมครับ โอเคนะครับ ทำครับ ต่อไปครับประสานนะครับ ท้ายทอยผู้ป่วย นั่งลงไป มือสอดด้านล่างครับ อ่าลุกขึ้นยืนพร้อมกันนะอ่าทุกคนตอนนี้ต้องอยู่ในท่านี้ อ่าดูขาผมนะ ทำยังไงทำไม่ได้ขาสั้นโอ้โอเค โอเคครับพร้อมนะหนึ่งสองสามปุ๊บ อย่าเกร็งอย่าเกร็งขออีกทีอย่าเกร็งนะหายใจเข้าครับ หายใจออกครับจังหวะหายใจออกหนึ่ง โอเคครับต่อไปครับ ขาซ้าย พับณจุดจุดนี้ทุกคนจะต้องเอาขาซ้ายพับครับ ผู้ป่วยครับ ประสานท้ายทอยครับ มือครับล้วงไปบริเวณที่ชายโครงครับเอาผู้ป่วยแนบลงครับ ขาซ้ายพับครับ ขาซ้ายพับครับ ขาพับพับพับไง ขาซ้ายพับยังไง นะครับ โอเคนะครับแดดขึ้นนิดหน่อย นะครับโอเค โอเคนะครับสองจังหวะครับทำครับ โอเคครับ ง่ายไหม ท่านี้นะ โอเคครับต่อไปครับเร็วนิดนึงนะท่าหงไฟหงครับขัดสมาธิครับ อ่าพร้อมท่าหงไฟหงขาขวาพาด ขาขวาพาดเลยจับท่าเลยครับพระอาจารย์บอกให้เร็วนะ หมุนครับ เต็ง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 โอเคครับหมุนครับ ต่อไปครับขาซ้ายพาดครับ เอาขาซ้ายพาดเลย ขาซ้ายพาดครับ โอเคนะพร้อมนะครับหมุนครับ ปุ๊บโอเคเรียบร้อย โอเค เรียบร้อย นะครับอ่าให้ผู้ป่วยก้มลงยืดขาไปนะครับกดที่ต่อ อ้าวยืดไส้ออก โอเคไหมครับง่ายไหม
อ่ะฮัลโหลหนึ่งสองสามโอเค จนกันนะ เอาขอเชิญมาทางนี้เลยอ่ะลุกยืนมาหมดหมดเลยเดี๋ยวเราไปถวายเพลลูกเนนนะลูกเนนลุกได้เลยห่มผ้าเลยอ่าเดี๋ยวถวายพระเนนวัน นี้พวกเราทุกคนนะร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยนะพอดีมีลูกศิษย์รุ่นนี้เลยนะรุ่นสิบคุณวันจันทร์กับคุณอะไรอะ เป็นเจ้าภาพ ขนมจีนเลี้ยงทั้งพระเลี้ยงทั้งเรา ถ้าพวกเราอยากร่วมเป็นขนมจีนด้วยก็เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยนะนะ ดีไหม เดี๋ยวอันนี้เลยไปไปที่นี่เลยเดินกันมาทางนี้มาตามอาตมามาทางนี้เดี๋ยวพระท่านจะให้พร ไปรับพรไปประเคนพระเณรกันไปตอนนี้เณรรอเราละ เดี๋ยวเราค่อยเสร็จแล้วเราค่อยมานั่งที่เดิมเรามาค่อยทำท่าพม่ากับท่านั้นเราค่อยฉันเพล เราค่อยฉันเพลไม่ใช่พระฉันเพลเสร็จลืมไป ใครไม่เอาพรก็ไม่เป็นไรนะนั่งรอตรงนี้
ดังไหมเนี่ย ดังอยู่
ไปเลยไปเลยเขากำลังจะให้พรละเดี๋ยวไม่ทันได้พรละ
เอาไปกบไป
จะช่วยช่วยช่วยถ่ายรูปหน่อย ปิดปิดกันด้วย ไม่ลองหาทำไมไปทางนี้ไปไปไป
กบ
ทำแบบเก่งมากเนี่ยเอาค่านี้ก็พอละถ้าจะไปค่าเขา
ไปเลยไปเลยเขากำลังจะให้พรละเดี๋ยวไม่ทันได้พรละ
เอาไปกบไปกบ
จะช่วยช่วยช่วยถ่ายรูปหน่อย ปิดปิดกันด้วย ไม่ลองหาทำไมไปทางนี้ไปไปไป
一切无二舍利子，身无异空，空无异色，色即是空，空即是色。受想心事，一言如是舍利子，是诸法空相，无生无灭，无垢无净，无增无减，是无空中无色，无受想行识，受想行识，无眼耳鼻舌无身意，无色声香味触法，无眼界，乃至无意识界，无无明，亦无无明尽，乃至无老死，亦无老死尽，无苦集灭道，无智亦无得，亦无所得故。菩提萨埵，依般若波罗蜜多故，心无挂碍，无挂碍故，无有无有，空不远离，颠倒梦想，究竟涅槃，三世诸佛，依般若波罗蜜多。
ตอนผมบอกแล้วว่าถ้าพี่ยกเมื่อกี้
不阿耨多罗
พี่ต้องเปลี่ยนกล้ามเนื้อ
三藐三菩提。
แต่ตอนที่ผมบอกว่าพี่ทำเลย พี่เขาตัวเล็กเจอตัวใหญ่เขาเคยเคยโดน
故知般若波罗蜜多，
เล่น
是
ครับกำลังยศมันจริงนะครับ
大神咒，是
จับมาได้ต้องยศเอา
大明咒，是无上
เล่นต้องสลักคิด
咒，是无等等咒，能除一切苦，真实不虚。故说般若波罗蜜多咒，即说咒愿界定。